สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี บัดทุกผู้ทุกคนเด้อ เตรียมไปดงพี่น้องมันมื้อนี้บ่ไปหน้าเด้อ ไปดง เพราะว่านี่มาจอดเทืออยู่นี่ ไปเอาหญ้าอยู่หน้า กับตาแล้วก็มาจอดเทือไปอยู่ หลังโรงเรียน บ้านตังหลาง นี่น้ำก็ฮอดนี้ หันโรงเรียน พายเรือไปโรงพยาบาล เอายาไปสองสอบ ชมซัก ถ่าเรียบร้อย ไปผู้เดียวคือเก่าพี่น้อง น้องเนี่ยว่าไปนับมานี่ พอไปบ่ได้มาเนี่ยเบิดมือจะไหนมาแต่ว่า ขั้วอีรงก็ได้ขั้วงัวอีรงของเขาเอาไป แต่เขาบ่อยู่เขาไปเลี้ยงเขาก็มากินข้าวอยู่บ้าน ตอนเพศนี่มันแต่ข่อยผู้เดียวอยู่พุ่น ทั้งเสาทั้งเพศนี่แหละเพราะว่าคนอื่นเขาไปเบิ่งเนี่ยเขาก็มาข้าวหนึ่งไปเคียนไปยังเขาก็มา ไปเบิ่งสิไปหาเบิ่งหน่อไม้นำ หาหน่อไม้พริกหน่อไม้ได้หาหน่อไม้ ยังก็เอาเนาะพี่น้องสิไปหาเบิ่งแถวดง เอาหญ้าให้กล้วยกินเขาแล้วก็สิไปหา ไปดุยเด้อคนเดียวมัน ไกลเติบแล้วเพื่อสิหอดดงนี่มันใกล้ๆนึง ไกลสิหอดตีนดงแล้วนี่ น้ำแทนนั้นมันอยากได้ได้นี่บ่ได้พายเหือ นี่ไก่สิหอดแล้วเด้อพายเหืออีกก่อนเด้อน้ำมันไหล ลงแล้ว กุกใหม่ตัวนี้ เคยมาจอดเรือทุกปีแต่ว่ากุกหนึ่งเขาปักหอดตีนดงแล้ว สัตว์ป่าบวนนั่นแหละ ป้าสัตว์ป่าบวน ใส่หมวกแทนที่สงสัยขนาด ปลาลายอีกหอดแล้วแต่ว่าสิได้หาบหญ้าไก่ได้นี่ สมศักดิ์มึงจักว่ามึงยางไปก่อนฮะ ไปเลยสมศักดิ์ไป มึงยานี่แดดมากนี่คืบมาอีกนะ กำลังเห็นแดดกำลัง เห็นแดดปะสิดีใจเลย สิคืบมาอีกนะเศร้าซะผลเอ้ย อืมหาบหญ้าพูไกลๆได้พี่น้องพูนหอด ภาษาคำบอลเด้อไอ้พู หาบหญ้าไปพุ่น สัตว์ป่าลายอันนี้ป้าบุเบะบุเบะอยู่ หาบหญ้าก่อนพี่น้องตกหยาบจักกะตา ลุยคนเดียวน้องนิวก็บ่มานำ เขาเท่านี้ก็เป็นเพียคือกันเด้อบ่แดงคือกัน มองทอก็มี สัตว์ป่าลายบ่เบียเบียเบียอืออือสะอาด เพิ่นมาใส่หมองแถวนี้บ่ ไป หาบหญ้าลุยต่อ หอดแล้ว สิใหญ่ขั้วไอ้ผูกเพิ่น สิเอาหญ้าให้มัน จะหากินข้าวหาเกี่ยวหญ้าให้อีก หาเกี่ยวหญ้า หากินข้าวหาผูกเท่านี้แหละ เมื่อยเด้ เมื่อยเมื่อย หอดเด้อสู้เอ้ย หอกนี่หันละ ตัวกับของบ่ ตัวนี้อยู่นี่ของนี่ หาให้ดักตอกอ่ะจะสิง่าย หากระตามันนี่ซะ ขั้วเอาหัวออกก่อน หัวก็ยืนอยู่ มาคนเดียวเงียบอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เขาเจ้าหันมาอยู่ เขามาเอาหยาให้ให้แล้วเอาเพื่องให้เขากับเมื่อ เพราะว่าเขารู้เที่ยวด้วยเขาไปเขามา คอยสิอยู่วัดมือแล้วนี่จนหอด สี่โมง จังสิได้ผูกจังสิได้เมื่อ อยู่วัดมือ อยู่คนเดียวซ้ำ พูดเจ้าของเราดอกเก็บอย่างดอกเอาตำหน้าบ่ ก้อนทำไมก้อนนั้นตายเลยว่าสิหาหน่อไม้เฟกหน่อไม้ใด แดดออกมาซะ หอนหอน อืมเที่ยงละ เจ้าของน้ำมาเลย เมื่อย หามาจนเศร้าโหโห ห้องสนั่นอยู่วะ ขวดออกไปน้อง ผักกระแยงเต้มันกินผักกระแยงผักกระแยงได้อีดีดอก มันจะผักกระแยง อืมใครมันกินผักกระแยงคือบ้านบอกกินเดี๋ยวลงมาผูก ผักกระแยงกลายหนึ่ง มาผูกดุมไปได้ให้มันกินผักกระแยงบ้าน โอ้มีแต่ปลาผักกระแยง หน้าเหือแล้วบริเหตุมีแต่ผักกระแยงเต็มอยู่ เอาหัวออกเอาควายออกเรียบร้อย สิกินข้าวกันเด้อบ้านนะ เมื่อเบิ่งทิพเขาอะไรแต่เขาลืมน้ำพี่น้องเอ้ยจะไปกินน้ำใช่บ้านเนี่ย จะไปกินน้ำห้วยน้ำห้องเคยกินน้ำน้อง น้ำค่ำเคยกินกัน เอาสินมาหลายเต๋อบ้านน้องเนี่ยวสิมา มากับสมศักดิ์สองโต <laughs> สมศักดิ์ มาผู้เดียวใครจะมีหมูสมศักดิ์แค่นี้ เอาสินมาหลายเต๋อบ้านน้องเนี่ยวสิมานะ มาเอิดแบ่เอิดมาบ่มา กินข้าวก่อนเด้อบัดนี้หามุมตั้งกล้องได้สิตั้งกันเลยบัดนี้ กินข้าวก่อน ฮ้อนเด้อ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง กำลังเตรียมสิกินข้าว แต่ซีนหมูเจียวก็บ่ได้เอาแต่ซีนหมูละล่ะ กับติ๊บข้าวลืมน้ำ สิไปเอาน้ำข้ามมากินได้บัดนี้ลืมน้ำ ลืมถือน้ำมาดีหรอก โอ้สัตว์หัวของข่อยเขาห้องกันสนั่นอยู่ กินเนี่ยว่าสิไปเกี่ยวหญ้าจักหน่อย มันสิไปหาเลาะเมืองหน่อไม้ แต่ว่าหญ้าเข้าหาเลาะตัดผู้ใดเขามีจักเขาก็หาเลาะตัด เกี่ยวก็เอามา กับซีนหมู มาเด้อพี่น้องมาเด้อ หามุมตั้งกล้องบ่ได้แล้วซ้ำนี่แหละ มาเลยบ่ มาเลยบ่เด้อ ปัน
เอาเหรอ
แม่น กำลังกิน
แล้วแล้ว แก้วอยู่เถียง
เออ เฒ่ามาแล้วบ่เห็นเฒ่าอยู่บ่
เออขี่เรือน้ำความน้ำไปเองนี่แหละ
อยู่ไสอะทางหลังคุณบ่
คุณไปทางอันนั้นน้ำทางนั้น
บ่
ทางหัวผู้บนทางอันนั้นทาง
โอ้ มาอย่างทางนั้น
เออรัดทางนั้น ยืนเช้าก็จะเอาเมื่อหรอก
มืออื่นบ่ลง
ฮะ
มือไรเอาลง
เลื่อน
พอนกหน่อย แล้วมืออื่นจะเอาลง ทำพายุมาอีกก็เขาเอาลงเพียงเอออยากให้มาอีกที่ช่างซิป ทางนั้นเขาตัดเขากับคนเอาแค่อีแล้ว เขาหาเพื่อกัน เอาไปใช้บ่จอย เอาลงหรือว่านี่ เอา ลงไปทางหัวผู้คนบ่นี่ เอาลงก็มีนะเอาขึ้นมาบ้านแล้วก็ลงนี่ จะสั่งที่ผลนี่ น้ำเซบุกเนี่ยเขาเอาลง ฟังเมืองอีกมืออื่น เพราะเอาลงกับเอาลงมืออื่น กินข้าวกันเด้อพี่น้อง กินข้าวแล้วจะสิหา เจ้าเนี่ย สบายแต่บอกเขามีจักตัดเอา ก็เลยเอาหญ้ามาให้คุ้ย ตัวนี้เกือบเบิดสอบให้งัวน้ำ งัวอยู่ข้างพูน ให้คุ้ยน้ำให้คุ้ยอยู่ดุมน้ำ แต่ก็สิไปหาเกี่ยวได้บัดนี้ จนไปมันไปหาเกี่ยวก็เลยทุกเด้อ อย่าได้ได้นะขนาดคลิ หาเกี่ยวเขาอีกคาบในกระถอกพอได้ได้แถวนี่ แต่ว่าพวกเขามีจักนะ เขาก็ตัด เสียงจักคือบุญบุญ สบายแล้วเขาตัดตัดได้ได้แบบได้ได้ให้มันโดด ว่าเขาสิเกี่ยว เกี่ยวซ้ำสอบสองสอบซ้ำไหลนี่แหละ เกี่ยวแล้วเอาหายมันเกี่ยวมาอีก โอ้เสียงเขาตัดเนี่ย นี่เกี่ยวคอยครับ โอ้เสียงเขาตัดอยู่ หาเกี่ยวหญ้าก็เด้อบัดนี้ ตัวนี้คุ้ยบัดจันเลี้ยงบ่นะ หาเกี่ยวหญ้ากันมัน ตัวนี้หญ้าใหม่เกี่ยวได้สองสอบกับหอบให้น้ำ แต่ก็หอบให้งัวน้ำ หญ้ามันหญ้าหลายหลายหลายกว่าอยู่แถวหน้าอีก ความหญ้าหลายหอบให้งัวน้ำ ให้ควายตัวอยู่รุมน้ำ ให้ตัวนี้น้ำแต่เรืออีกสองสอบเกี่ยวไว้ ไปหาเลาะเบิ่งหน่อไม้น้ำเขากระเจ้าก่อนเพราะว่าเอยยอก็เอาแว่นขึ้นมานะ ไปนำเบิ่งมาเขาไหลวะ ไปเลาะเขาป่าก่อนเด้อปะเนี่ย ตัวนี้สิเอาเขาไปเที่ยงไว้ พี่น้อง มาหาหน่อไม้นะ หาเบิ่งหน่อไม้เพกหน่อไม้ได้ก่อน ใครแต่เขามากก็เห็นเลย ใครแต่เขาว่ามาหาก่อน หน่อใหญ่อยู่แล้วแต่ว่าหนักแข้งหน่อไม้นะ แข็งแต่บัดแสบ น่าแกงแสบแสบ เน่าก็มี หน่อไม้อันนี้บ่ได้กอ น้อยกอได้ซ้ำ แต่บัดนั้นจังสิซ้อม กระตาด้วยซะ หาเบิ่งหน่อไม้ไผ่ก่อน สิหาโลบัดเถอะ มาเลยพี่น้องหากอเดียว ไม่ต้องกอหักก่อนต้องกอมันสั่นๆ ตัดตัวข้างย่างมันหัก กอเดียวก็ เกือบเต็มตาหน่อใหญ่ แต่เครื่องเปลือกข้างยังมันนั่นแหละ เอาเปลือกมาให้งอกก่อน น่าจะไปหาหน่อไม้เพกเติมอีก ฮัดเชียว อืมมันมีของผูกคุกของเก่าวัดเมื่ออยู่ ว่าหาหน่อไม้กอเดียวมีข้างกอข้างกอหักก่อน สูตรหน่อไม้ก่อน มาหายเอานะ กับเด็กๆ
ใส่นิ้ว
แถวนี้เคยหาเห็ดเนาะมิงเนาะ หาเห็ดข่าเห็ดดีนี่หาเห็ดปวกแล้วแถวนี้
ใช่ไหม
สมิงแห้งเคยได้เห็ดพอกับมานได้สมิงนี่
เอ้ย เอาเต็มดี มาเด็กไปฟังค่ะ หาที่แหวกู จะใส่อันนี้เลย อยู่ท่าหุ่นบ่
ไปขึ้นไปใส่ขอสิหายน้ำพวกจะขึ้นไป เคยมาหาแต่แถวนี้เนาะมิงเนาะหน่อไม้กับเห็ดเนาะ เห็ดข่าเห็ดดินแต่ก่อนมาแต่แถวนี้แหละ ปีนี้บ่ได้มา ปีเดียวบ่ได้มาบ่ได้มาสองปีแล้ว
คอยมาอยู่
หน่อไม้ก็ยังหลายอยู่แต่ว่า อุ้ยไม่เกาะ
เที่ยว
มันเหี่ยวเบิดสูงเบิดอ่ะ เอาเอา น้ำน้ำ ได้หอยเขาหาอยู่แล้วมิงเอ้ย หอยเขากออยู่ข้างกอกับมินี่ ข้างกอเขาไปเอาของเขา มิงก็ไปทางนั้น
ทางไหนไปได้หรอ
แถวตีนดงเด้อ แถวหน้าสกานี่ อันนั้นก็คุ้ยบ้านเฮาแล้วท่าน คุ้ยสกลม บรรยากาศดีดีแถวเทิงดง กี่แต่ก่อนมาหาต้นไม้แถวนี้แหละ หาเห็ดพอหาเห็ดข่าเห็ดดิน ไปไป หมดเวลาเมื่อเลยพี่น้อง สามโมงละ สามโมงกว่าละเสนเมื่อเอายาให้คุ้ยให้งัวเบิดให้งัว งัวคุ้ยอยู่นี่เบิด เลือกได้เพิ่น เกี่ยวให้เบิดมือมือนี่ เอามาต่อหน้ากะซองสอบมาเกี่ยวอยู่นี่กะ สี่สอบเป็นหกสอบมัน เกี่ยวอยู่นี่สี่ มาตาหน้าสองเป็นหกสอบมือนี่มือแรกได้กินดีเด้อมือนี่บ่ทันเมื่อย เลี้ยงควายดูดงมือแรกเพิ่นได้กินดีเขาบ่ทันเมื่อย หุ่นตัวนี้แห้งสะเลย หงแห้งสะถิ่มนะหงเอ้ย กินดีติ มีเพื่อนให้ อืม เต็ม เต็มที่แม่ก็ให้ได้เถื่อได้แม่ เออแม่ว่าเอื้อยเพิ่น ยูทูบ ให้ได้หัวก็ให้ได้หัวแห้งให้ได้ก็โม หัวได้เถื่อให้ จะได้กลับบ้านกันเด้อบัดนี้เด้อ แม่ให้หัวนี่จังหน่อย หัวกระเทให้บักได้บัดตีกินบ่เบิด ยามได้ก็มักบ่เบิดได้เพิ่น หัวควายเขาจะกัดอยู่นี่เบิด สิได้เมื่อไรเด้อบาทนะ มื้ออื่นพอกันไหมพอกับสามโต ผูกเตี้ยนกันเบิดสามโต เมื่อก่อนบาท คลิปนี้ก็สิได้จบไปเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เขามา ติดตามรับชม มากับสมศักดิ์ สมศักดิ์ก็นอนอยู่เบิดมือ ตัวนี้หัวพระตา ตัวนี้ขั้วว่าจะเลี้ยง แต่ว่าสิป้าอันนี้ไปกระสอบมืออื่นมาใหม่ หน่อไม้ เมื่อยหาหน่อไม้หน่อยเดียว สร้างซะเมื่อยก่อน เมื่อยเกี่ยวหญ้าเนาะ ไปสมซัก เมื่อ ขวดกันอยู่พูน ขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเลยที่เขามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงสำนี้แล้วมาเลี้ยงควายคนเดียวมัน นี่คือเก่าหันละ